ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง PYB Finland Channel คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมมือนี้ก็คือสีธัญญาขืนสู่มือสู่เวียนคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> มือนี้ก็สิมาบอกแนะนำของ PYB Finland นะครับผมกับกระแส หลายๆอย่างนะครับผมอยู่ในโซเชียลแล้วก็กระแสสังคมตอนนี้กำลังพูดถึงเลยนะครับผมจะไม่ออกมาพูดเลยก็ไม่ได้นะครับผมขอออกมาบอกในฐานะเป็นสามีแพ้วๆนะครับผมแล้วก็เป็น PYB Finland เนาะนะครับผมคือประเด็นของเราก็คือที่อ่า อ่าในมุมมองของคอมเมนต์หรือว่ากระแสเพิ่นมาว่านะครับผมเด็กหน่อยนี่หรือว่าคนที่ออกจากวงไปดีนะครับผมบางส่วนนะครับผมออกไปเพราะ PYB Finland จริงหรือนะครับผมจะมาตอบคำถามให้นะครับผมออกไปเพราะว่า PYB Finland กดดันจริงหรือนะครับผม PYB Finland ใจร้ายจริงหรือออกเพราะว่าเกลียดผู้ใหญ่บ้านหรือว่าไม่ชอบผู้ใหญ่บ้านที่ PYB Finland ทำให้วงเปลี่ยนไป PYB Finland เขามาเห็นในวงเปลี่ยนไปจริงหรือนะครับผมจะมาตอบประเด็นเลยว่าเคลียร์ให้ชัดว่าความเป็นมาเป็นไปและบทบาทของผมในวงมีอีกอย่างแน่ๆนะครับผมอันนี้ว่าจากความเป็นจริงเลยนะครับผมโอเค ข้อที่หนึ่ง PYB Finland มีหน้าที่และมีอ่าเขาเรียกอะไรมีอำนาจอะไรในวงบ้างนะครับผมในวงของแสงทองฟินแลนด์บ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะครับ ข้อที่หนึ่งคือผมเป็นสามีแพ้วๆเนาะนะครับผมหนึ่งคือเป็นสามีแพ้วๆอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ร้องเพลงในวงนะครับร้องเพลงในวงนะอืมอันนี้คือปัจจุบันนะครับปัจจุบันปัจจุบันเออเอาต้องเท้าความไปก่อนสมัยตะกี้คือ คบกันใหม่ๆผมก็ยังแบบว่าบ่รู้เรื่องรู้ราวนะครับผมไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็ไม่มีการออกความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับผมมาอยู่ใหม่ๆเนาะแต่พอเริ่มมาอยู่ด้วยการเป็นแฟนกันก็เริ่มมีการ อ่าแลกเปลี่ยนนะครับผมความคิดเห็นในการบริหารวงนะครับผมซึ่งจะบอกให้ฟังว่าการบริหารวง นะครับผมการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของคุณแพรวพราวหมดทุกอย่างเลยนะครับผมผม PYB Finland บ่มีสิทธิ์นะครับผมจะไปไล่ใครออกจะไปเชิญใครออกนักร้องจะไปเกลียดจะไปชังใครผมไม่มีสิทธิ์นะครับผมผมมีแต่อยากให้ทุกคนนั้นได้นะครับผมซึ่ง กะกะได้ยินมานะครับผมก็ได้ยินมาอยู่แล้วก็ ชัดเจนพอสมควรว่า ออกเพราะว่าไม่พอใจ PYB Finland นะครับผมเป็นอย่าง อันนี้อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เขาไม่พอใจ PYB Finland มีส่วนหนึ่งด้วยแต่สิ่งที่ไม่พอใจคืออะไรรู้ไหมหนึ่ง ตั้งแต่ PYB Finland มีบทบาทหน้าที่เข้ามามีคำพูดคำจาคือหนึ่งผู้ใหญ่บ้าน ตำนี้ เรื่องอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ยามเมื่อคืน ถ้าเกิดลูกน้องหางเครื่องนักร้องนี่กินเหล้าเสียงดังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่คือ จะลงเฟซเลยว่าเอ้ยจะลงจะลงอันไล่กลุ่มเลยว่าจะลงไลน์กลุ่มของไอ้จะลงไลน์กลุ่มอ่า เฉพาะในวงเนาะที่เป็นแบบว่าเฉพาะสมาชิกในวงให้ลงในกลุ่มว่า อ่ารบกวนเงียบเสียงด้วยนะครับมีคนชรา และ เด็กน้อย หรือว่าน้องนาริตะนอนบนบ้านนะครับผมนาริตะนอนเทิงเฮียน เออผมก็ตำนี้ไปว่าอย่าเสียงดังเด้อ หนึ่งแล้วผิดตับแล้ว สองนะครับผมเออมันมีเหตุการณ์อะไรอย่างที่แบบว่าเวลา ช่วงหนึ่งเป็นช่วงโควิดเนาะเป็นช่วงโควิดแล้วเด็กน้อยอ่าเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่นี่แหละนำกันนะพี่น้อง นักร้องแดนเซอร์ ไปเที่ยวผับอยู่ในกรุงเทพซึ่งมันมีงานมือมือนั่นน่ะมือนั่นน่ะมีงานอยู่กรุงเทพมันมันจำเป็นต้องไปแต่ช่วงนั้นโควิดหลายเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่าช่วงนี้อย่าไปไหนนะอย่าไปเที่ยวนะอย่าไปอย่างสีคือแบบงดแม่นบอแต่มือนั่นเขาพากันไปเที่ยวผับ เราก็กลัวว่าอุ้ยถ้าถ้าเด็กเกิดเด็กน้อยวงเราไปเที่ยวผับก็ต้องติดโควิด กลับมาสิเรากลัวเราก็เลยพิมพ์ลงในกลุ่มว่า ใครที่ไปเที่ยวผับบอกแล้วใช่ไหมว่าช่วงนี้งดไปเที่ยวผับมันโควิดรุนแรงใครไปเที่ยวผับถ้าเป็นอะไรมาให้ชดใช้ชีวิตกันคืนนะ เออแพรวพราวมีหัวหน้านะมีลูกน้อยมียายแก่ชราขอพิมพ์ลงไปไม่รู้ว่าผิดใจใครหรือเปล่าแต่ว่าพิมพ์ในฐานะ คนคนหนึ่งนะครับผมที่ อ่า ไม่ใช่ผู้บริหารร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็มีสิทธิ์มีเสียงที่ต้องพูดนะครับผมต้องเตือนกันบ้างนะครับผมผมก็ลงในไลน์กลุ่ม เออ สามนะครับผมอ่า บ่พอใจเรื่องอย่างอีก เรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่บ่ให้ถ่ายคลิปด้านหน้าเวทีบ่ให้ถ่ายเพราะหยังนะครับไม่ให้ถ่ายคลิปด้านหน้าเวทีเพราะอะไรเพราะว่าเขากลุ่มปิด กลุ่มปิดก็เลยบอกว่าช่วงนี้คืองดถ่ายหน้าเวทีไปก่อนถ่ายก็คือถ่ายได้คุณสิอยู่ในบ้านพักคุณก็ถ่ายไปหรือว่าคุณสิอ่า อยู่ในห้องตื่นมาแต่งหน้าทำผมถ่ายไปเลยเบื้องหลังถ่ายได้หมดแต่ว่าบนเวทีเราขอ เราขอซะคือ มันมีปัญหานะครับผมก็เลยบอกในไลน์กลุ่มอ่าลูกน้องว่า งดถ่ายหน้าเวทีก่อนนะครับเพราะว่าปัญหากลุ่มปิด มันมีปัญหาเพราะว่าอย่างแฟนคลับเพิ่นบ่พอใจว่ากลุ่มปิดทำไมต้องรีบเอาไปลงหรือว่าเอาไปลงเยอะจนเกินไปลงได้ ลงได้ไม่มีใครว่าแต่ว่ามันมีบางบางโอกาสหรือบางคนเอาไปลงจนเยอะเกินไปเพิ่นก็เลยว่าซื้อตั๋วต้องการเบิ่ง กลุ่มปิดว่าต้องการให้คนไปเบิ่งฟรีเพราะฉะนั้นแล้วคนเบิ่งฟรีก็บ่ต้องซื้อตั๋วกระถาเบิ่งฟรีทีหลังก็เลยตัดปัญหาว่า งั้นงดถ่ายหน้าเวทีใครอยากถ่ายเบื้องหลังแต่งหน้าแต่งตัวถ่ายได้หมดเออ คือหนึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยจะเป็นคนที่ว่าถ้าเกิดขั้วสกปรกนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิเว้าลงในกลุ่มถ่ายรูปแล้วลงกลุ่มไม่เด้ หนึ่งผู้ใหญ่บ้านเว้า สองผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเจ้าระเบียบ สามผู้ใหญ่บ้านตั้งกฎระเบียบขึ้นมา ทำไมถึงตั้งกฎระเบียบขึ้นมาเพราะอะไรครับคนอยู่ด้วยกันหมู่มากผมต้องตั้งให้มันเข้มงวดเพราะว่ามันทุกวันนี้มันเริ่มมั่ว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 คือไปเรื่อยซึ่งแพรวพราวก่อนหน้านี้นางอ่าก็คือว่าหยวนหยวนกับลูกน้องอยากเฮ็ดหยังเคยอยากเฮ็ดหยังกูอยากสบายกูอยากเสียงดังกูเฮ็ดตะกี้แต่พอตอนนี้ผมมีลูกผมมีน้องนาริตะยายทวดก็มาอยู่บนบ้านก็เลยบอกว่าอันเก่ง ก็เลยตำนี้ว่าเกรงใจเด็กน้อยนอนหน่อยเด้อมียายทวดคนแก่อยู่บนบ้านงดเสียงดังหน่อยใครกินเหล้าอยู่ข้างล่างจังสีนะเพิ่นกินเหล้าเพิ่นก็บ่ได้ที่ได้เพิ่นก็เสียงดังอยู่ห้องครัวก็ลงในกลุ่มก็อาจจะบ่พอใจก็จะมีประเด็นตรงนี้ที่ว่า ทำไมวงถึงเปลี่ยนไปนะครับผมอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าในมุมมองของผมเด้อที่ว่าเพื่อนอาจจะพอใจมองใดมองนึงแต่ในฐานะ เราอาจจะเป็นผู้นำที่อายุน้อย เขาอาจจะเป็นผู้นำที่อายุน้อยเขาอาจจะบอกโอเคคนไทยหรือคนบางกลุ่ม หรือว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยเนาะเป็นแบบว่า บางคนบางกลุ่มยังไม่ยอมรับหัวหน้าที่อายุน้อยกว่าตัวเองก็จะมีบ้างก็จะมีแอนตี้บ้างนะครับผมอันนี้เราไม่ว่าเราไม่เคารพกันว่าแต่ว่าขอกติกาที่เราทำขึ้นมาขอให้มัน ทำร่วมกันเนาะนะครับผมรักษาความสะอาดแค่นี้ทำไม่ได้ ถ้วยบ้วงแค่นี้เฮ็ดบ่ได้อืมถ้าเกิดลงกลุ่มนี่ไม่พอใจละบักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลงกลุ่มบ่พอใจละอืม ถ้าเกิดบอกว่าอย่าเสียงดังบ่พอใจละอืมบ่พอใจละอืมบ่พอใจละอืม เว้าเว้ากินเหล้าเมายากันเว้าปึ้งปึ้งปึ้ง ขอโทษนะครับ คุณมาอยู่อาศัยบ้านพักชายคาในรั้วบ้านเราสิ่งไหนที่คุณพูดสิ่งไหนที่คุณทำเราได้ยินหมดนะครับแล้วคุณคิดว่า หน้าต่างมีหูประตูมีช่องไหมเราไม่พูดแต่ว่าเราขอให้มาผ่านไปแต่ว่าพูดมุมมองของผมเนาะ คืออาจจะมีส่วนที่เขาไม่พอใจผมด้วยแล้วมีคำพูดว่าคำมีคำพูดจากมีคำพูดจาก ลูกน้องนะครับผมอันนี้คือพูดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอันนี้คือ ได้ยินและเห็น นะครับคือ หัวหน้าเสื้อผัว หัวหน้าเสื้อผัว เสียยังก็ต้องถามผัวอนุมัติ เสียยังก็ต้องถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อนุมัติ ฉันถามในว่าความเป็นจริง พวกเธอไม่เห็นน้ำฉันตีว่าแพ้วๆต้องมาขออนุญาตฉันแพ้วๆสิซื้อเนื้อกินให้ลูกน้องแต่ละอย่างก็ต้องมาขออนุญาตลูกน้องตี เฮ้ยคุณกล้าพูดได้ไงว่า แม้กระทั่งจะกินข้าวจะกินอาหารเนี่ยกว่าจะกินกว่าจะซื้อได้นั้นเนี่ยต้องขออนุญาตผัวเพิ่นก่อน คุณพูดได้ไง อันนี้ถ้าเกิดฉันไม่ confirm ฉันไม่กล้าพูด ถ้าเกิดฉันบอก confirm ว่าฉันได้ยินได้ฉันว่าอันนี้เป็นจริงฉันบอกกล้าบอก คุณกล้าพูดได้ไงว่า กลัวเราสิซื้อแนวกินมาให้ลูกน้อง เราต้องขอผัวเราก่อน <laughs> งึดหลายฮะเดี๋ยวแพ้วพ้าวซื้อแนวกินมาให้ลูกน้องเนี่ยข่อยบ่เคยรู้ข่อยบ่เคยสนใจนะเออไผหอยเวลามันเบิดข่อยก็ซื้อหอยเวลาแพ้วเบิดแพ้วก็ซื้อบ่มีทางสิมาอันต้องขออนุญาตกันพี่น้อง ถ้าเกิดเบิ้งเป็นแต่ซื้อก็คือซื้อเลยก็คือซื้อเลยนะครับอาหารการกินซื้อบ่เคยขาดตู้ขาดขาดต้มขาดบ่เคยซื้อขาดตู้ขาด ถังเต็มยัดอึ้งตึงตลอด แต่สิ่งที่เราได้ตอนนี้คืออะไรนะครับ ไม่พอใจอย่างแรง แล้ว ผมจะบอกนะตรงนี้เลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เพิ่นขายตัวอะไรสุดผมบ่เคยเข้าไปเบิ่งแม้แต่บาทเดียว กลุ่มกลุ่มนี้เข้าใจผิดแล้วนะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคน บริหารเงินผู้บริหารมาสั่นว่าเขาเป็นผู้บริหาร ว่าเขาเป็นผู้บริหารหนู หนูสติ ฉันทำอะไรบ้างเธอเห็นใช่ไหมฉันขายของ ฉันทำ YouTube ฉันทำอาชีพนี้มาห้ากว่าปีแล้วเธอจะไม่ให้ฉันมีเงินเหรอ เธอจะไม่ให้ฉันมีเงินเก็บเหรอฉันไม่ได้มามีเงินย้อนฉันอัน นี่ดิฉันมีมาโดดแล้วฉันเก็บหอมรอมริบบ้านนี่จักปีแล้วห้าหกปีแล้ว เออ รถฉันซื้อจากขั้นแล้วตั้งแต่พวกเธอบ้านหูจักสันซ้ำ แม่นบ่เพราะฉะนั้นแล้วโอ้เงืดความคืดเงืดคักเงืดจนว่าหัวสิระเบิดเงืดคักเงืดแล้วก็มีคำหนึ่งว่าหัวหน้าซื้อโซฟาใหม่ มึงเบิ่งดูล่ะ ซื้อโซฟาใหม่ข่อยลงคลิปเนาะข่อยลงคลิปว่าซื้อโซฟาใหม่อ่าเพราะว่าหยังเพราะว่าอยากให้บ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นอยากให้ทวดได้นั่งสบายเพราะว่าลุกขึ้นนั่งลงมันสิปวดแข้งปวดขามันลุกขึ้นง่ายลุกขึ้นนั่งลงมันลุกง่าย ก็เว้ากันว่าล่ะก็มีเสียงมาว่าล่ะเข้าหูมาแล้วว่า เบิ่งดูล่ะหัวหน้าจนล้น ลูกน้อง สิกินก็บ่มี คำว่าสิกินบ่มีเนี่ยมันมันแปลว่าอิหยัง มันแปลว่าอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแล้ว ทุกอย่างเขาตกลงกันเบิดแล้ว ที่มาที่ไปเขาฮู้เบิดเออเขาก็บอกเลยว่าเงินในทำนี่เด้ออันนั้นทำนี่เด้อ นั่นแหละ คำไม่พอคืออะไร ดื่มเยอะเหรอ ขนาดเครื่องดื่มหัวหน้าซื้อให้กินอิ่มหนำสำราญตลอดเด้ยามไลฟ์สดนี่แม่นบ่คันยามมีงานสำคัญตลอด อืม แล้วสิมาว่าคู่จิ้น ผลักดันแต่ลูกหลานเจ้าของ ผลักดันแต่คู่จิ้นคู่จิ้น บ่พอใจ ที่คู่จิ้นขึ้นโดน คอยบอกแหน่ ก่อนที่คู่จิ้นสิมานั่นไลฟ์สดน่ะมันมีแต่รอบหนึ่งจนฮอดสิบสี่นี่ คุณนั่นขึ้นมาจักรอบแล้วบ่แม่นว่าคุณบ่ได้ขึ้นจักเทื่อ คันว่าเราบ่ดัน ลูกน้องเจ้าของนี่เราสิไปดันไผ แล้วคุณมาจากทางใดคุณยังสิว่าหัวหน้าหัวหน้าบ่ได้ผลักดันหัวหน้า มองข้ามหัวลูกน้อง ก็เลยงงงงแฮงงง งงแฮงที่คิดจั่งซี้จั่งซี้นะงงแฮง ลูกหลานเพิ่นมาชั่วครั้งชั่วคราว เออแฟนคลับเพิ่นเรียกร้องเข้ามากระแสเพิ่นดีคู่จิ้น นั่นก็น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็หลานแพรวพราวหลานหัวหน้า อย่าสิไปอั่นคิด อิจฉาลูกหลานเพิ่นเถิดไก่เพิ่นขึ้นเนี่ยกะสิเอาแต่ผู้อื่นนั่นบ่ลูกหลานเจ้าของบ่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นเวทีเลยเหรอ จั่งซี้นะ เข้าใจบ่พี่น้อง ข้อยก็เลยคิดว่า โอ้มันเป็นปานนี้เนาะคนเนี่ยดอกว่าคิดปานนี้เนาะคน เจ้าคิดเบิ่งว่า คู่จิ้นได้ขึ้นหลาย ก็มีการน้อยใจ อืมมาพาทางคู่จิ้น แล้วไม่มองกลับไปว่าแต่ก่อนน่ะ ก่อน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 แรกแรกๆอยู่กี่ปีอยู่กี่เดือนกันมาแล้วพวกคุณก็ขึ้นจนว่ามาแล้วหัวหน้านี่ผลักดันดันจนว่าหลังหัก อืม อืม นั่นแหละ แต่พอครูจินมาแค่รอบหนึ่งถึงสองรอบบ่เกินสองรอบนี่แหละครูจินขึ้นสองสามรอบนี่แหละ พิษตับ พิษตับแห้ง หัวหน้ามองขามแห้ง เป็นหน่อยใจแห้ง ทำไมถึงออกไม่ไม่ออกมาพูด บ่ท่านเพราะว่าเขาขนของนี้แล้ว ท่านเขาอยากเว้าเขาต้องมาบอกก่อนคันเขาอยากหนีอีหลีเนาะ ต้องมาบอกเขาว่าเออ ที่ว่าพอใจเป็นแบบนี้แบบนี้ด้วยจ้า ไม่พอใจเพราะอะไรอะไรอะไรอธิบายกันแล้วค่อยล่ำลากันกลับโอเคเราก็จะเข้าใจอยู่แต่อันนี้บ่พอใจเรื่องอย่างกูคุณหนีเลยกูหนีเลย แล้วสิมาเฮ็ดเสียนประมาณว่า ถ้ากูไม่อยู่ ใครจะเต้นใครจะร้องให้มึง อย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่นะ คนไทยน่ะเขาตกงานกันเยอะคนต้องการงานเยอะนะหนู อืมเพราะนั้นแล้วต้องคิดดีๆทำอะไรทำหน้าทำหลังคิดดีๆ นะเพราะตัวเองเป็นคนบนสื่อโซเชียลเนาะทำอะไรมันสะท้อนเงาหมด นะครับ นั่นแหละ ดันจนไม่มองดันจนไม่มองดันแล้วกสิบ่ให้พื้นพุดเกิดในบ่บ่ให้พื้นหนาไม้เขามีซีนมีหยังในบ่ หนาไม้เขามีซีนมีหยังในบ่ เฮ้ออัดคลิปอยู่ คือคุณจะไม่ให้หน้าใหม่ได้เกิดได้ขานเลยเหรอ ฉันถามเลยว่าทำเพื่อขึ้นมาเพราะอะไร เพราะว่าอยากให้แฟนคลับได้ดูที่มันแตกต่างกันไปเพราะมันคือกลุ่มปิด ถ้ากลุ่มปิดคุณจะมาร้องแต่อันเดิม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 โชว์แต่อันเดิมมันเป็นไปไม่ได้เราต้องมีหลากหลายตั้งแต่รอบที่หนึ่งมาเราก็ผลักดันทุกคนตั้งแต่หางเครื่องแดนเซอร์ได้ขึ้นทุกคนได้ขึ้นทุกคนทุกคนเบิดเร็ว พอมาถึงตอนนี้ กระแสมันมาแบบนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะ ก็ต้องไปตามกระแสเขาแต่เราไม่ได้ทิ้งใครเราให้ขึ้นทุกคนแต่ว่า มันจะเด่นเพราะว่าอย่างเพราะว่าแฟนคลับเขาเรียกร้องพวกนี้ขึ้นมาคู่จิ้นขึ้นมาลูกหลานขึ้นมา อันนั้นก็ลูกหลานเพิ่นเพิ่นจะขึ้นมันก็บ่ผิดอยู่แล้ว อืม มันก็หลากหลายกันไปบ่แม่นว่าจะเอาเสียงไหลมาลองเบิดเบิดมือเบิดเว้นมันก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะครับนั่นแหละกะ กับอยากพูดประมาณนี้ นะความรู้สึกที่เพิ่นอาจจะสร้างสร้างผมเรื่องอย่าง สร้างบักบิ๊กแห้งกรุณาขึ้นโจทย์พอมาสร้างเพราะอะไรนะ ขึ้นโจทย์มาแล้วนะสร้างเพราะอะไร ขึ้นโจทย์มาให้พร้อมเด้อ คิดอย่างยังสี่บอก ก็เลยว่าเออเอาคิดไปคิดไปบ่ว่า แต่นั่นแหละบางทีทุกอย่างบ่บ่บ่ซ้ำอีกแต่ว่าบ่เรื่องบ่เรื่องที่ทุกคนบ่เคยได้ยินจากปากผู้ใหญ่เพื่อนเรียนมาอยู่นี่สามปีรู้จักหมดทุกอย่าง เห็นทุกอย่างตั้งแต่คนนี้ไม่มีอะไรตั้งแต่คนนี้มีอยู่แล้วตั้งแต่คนนี้เริ่มต้นใหม่แล้วตอนนี้มีปัญหาอะไรฉันรู้จักเบิด อืม แต่พออยู่ไปมาฉันเห็นความเปลี่ยนแปลงเบิดทุกอย่าง อืม แต่สิ่งที่ฉันได้คืออย่างหูบ่ เขาพากันคิดไปเองไหม อืมเขาพากันคิดว่าเขาน่ะเขาคิดว่าเฮาเนี่ยบ่มองเห็นหัวเขาเฮานี่ข้ามหัวเขาเหยียบหัวเขา ถามเลยว่าคันฉันเหยียบหัวคุณ มันไม่เป็นอย่างนี้นะ อืม ถ้าฉันเอาเปรียบคุณไม่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้ว เขาพุ่งเป้าหมายว่า แพ้วพ้าวฟังผัว เอาใจตาผัวมีหยังก็ต้องถามผัวก่อนผัวจูงจมูก แม่ยายปอจูงจมูกแม่ยายปอเราบ่รู้เรื่องหยังดอกเราเป็นแค่สร้างแต่หนาเราสิว่าบังคับหยังข่อยได้แม่นบ่คะนะ แม่นบ่คะนะแม่ยายปอสร้างแต่หนาเราเป็นผู้ใดเราสิมาบังคับข่อยได้ ข่อยบ่ได้เป็นคนโง่ข่อยเบิ่งคนออก PYB Finland กับแพรวพราวแสงทองไม่ใช่คนโง่ถ้าพวกฉันโง่พวกฉันไม่ได้มาอยู่ถึงวันนี้ พวกฉันมีความกตัญญูต่อบิดามารดาบุผู้บุปการีพวกฉันเจริญรุ่งเรือง ครูบาอาจารย์ อืม ฉันจะบอกเลยว่า มีคำไหวคำหนึ่งว่า บ่ได้ใส่นามสกุลแสงทอง ย้อนแพ้วพ้าวเด้อ ย้อนอาจารย์สมุนไพรจังใส่ปะนะ แล้วหมาเหรอ พาคุณไปใช้พาคุณขี่รถไปหาอาจารย์ คุณพูดออกมาได้ไงว่า บ่ได้ใส่นามสกุลแสงทองย้อนแพ้วพ้าวใส่ย้อนของอาจารย์สมุนไพรอาจารย์ของแพ้วพ้าวนาที่แพ้วพ้าวไปฝาก พูดออกมา ข่อยไงลังตึมเลย ข่อยไงลังตึมข่อยปวดหัวเลยป๊าด เป็นปานนั่นติฉันว่า เบื้องหลังเนี่ยเฮาบ่เคยรู้แต่ว่ามันเป็นอย่างสีประมาณนี้เกิดเอาล่ะคือว่าเกิดการน้อยเนื้อต่ำใจที่ PYB Finland ช่วงนี้ นำเสนอคู่จิ้นมากเกินไป นำเสนอน้องๆมากเกินไปแต่เราไม่ได้นำเสนอแบบนั้นจนเกินไปคุณคิดดีๆนะเขาไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้น เขาไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้น อืมไม่เทียบเท่ากับคุณน่ะอยู่มากี่รอบแล้วคุณอยู่มาตั้งสิบสี่รอบแล้วแต่เขาเพิ่งมารอบสองรอบ คุณไม่พอใจเขาแล้ว PYB Finland ตั้งกฎระเบียบเจ้าระเบียบตั้งขึ้นมาอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันมีความสุข เวียนผิดกันแล้วขากันแล้วก็มาเพิ่งหัวหน้าคือเก่า เพราะสู้ดีกันสู้กันมาเหยียบย่ำหัวหน้าซื้อโซฟาแค่ตัวเดียวสู้มีปัญหาป๊าด ฉันว่าเนี่ยฉันบ่เดียวโซฟาเนี่ยบ่แม่นเงินแพ้วๆเด้อโซฟาเป็นเงินข่อยซื้อเบิดจักหมื่นจักแสนก็เป็นเงินข่อยซื้อข่อยขายของด้วยความสุจริตข่อยนั่งเมื่อยขายของใส่สมองธุรกิจข่อยขายของ อืมข่อยได้ซื้อมานั่งเพื่อความสบายข่อย เออ ก็ว่า ข่อยซื้อโซฟาอีสาวหัวหน้าซื้อโซฟา มันเป็นประตันบอกคนน่ะสัวฉันก็บ่เคยเห็น อยากได้อยากดีไม่มีทุกคนแต่ว่าสิไปเอาคือเพิ่นมันบ่ได้เพราะว่าเจ้าของมันมาคนละแบบ ข่อยนี่มัน บ่ได้ไปใส่เงินน้ำเพิ่นซ้ำ เงินไม่พายังข่อยบ่เคยไปใส่น้ำเพิ่นซ้ำรถคันละสี่ล้านเพิ่นก็ซื้อให้ข่อยเขาเงินเพิ่นขายของเพิ่นขายดีทอก ถูบ่เมื่อนตาซั่นติ ก็อยากจะเว้าอยู่แต่ว่าก็ อีตวนศาสตร์ทุกคนแต่ว่าก็อยากให้เขาคิดได้นะพี่น้องลางเทื่อก็คิดผิดชีวิตเปลี่ยนอีกสิก็ว่าไปอีกแล้ววันนี้ อืม ก็บอกเลยว่า สิ่งที่พูดวันนี้ สิ่งที่PYB Finlandพูดวันนี้ ถ้าไม่ใช่ความจริงไม่กล้าพูด ไม่อยากเอาคำพูดมาฆ่าตัวเอง ไม่ได้ต้องการฆ่าใคร แต่ว่าพูดจากความรู้สึก ข่อยเฮ็ดชื่อเสียงเขามาหลายปานนี้แล้วข่อยบ่ยอมให้คนสิมาทำลายข่อยดอก พี่น้อง แล้วข่อยบ่ต้องการทำลายไผพร้อม ไม่ต้องการทำลายใคร แต่ว่าคุณอย่ามา คุณอย่ามาให้ให้ฉันแบบ ฉันแบบ โอ้จังเสียคิดได้เนาะโอ้ยของเพิ่นสู้อยากได้เนาะสู้ก็ได้พอแห้งแล้วอู้อู้ยได้คือเสียวสวเนาะก็อู้ได้แต่อุ้ยพี่น้องได้แต่อู้จะสิว่าจังได๋ได้แต่อู้อู้แล้วก็สิมาคิดว่าอั่นหัวหน้าบ่ให้เฮ็ดโชว์หัวหน้าบ่ให้เฮ็ดอันการแสดงอันเด่นๆซีนเด่นๆอีหยังจั่งซี้น่ะหัวหน้าไม่ให้ทำซีนเด่นๆนั่นสิฉันถามนะว่าเธอพวกเธอส่งเพลงบ่ฉันนี่ร้องเพลงเสียงก็บ่ดี แต่ว่าฉันต้องซ้อมงวดละสามสี่เพลงก่อนลำยากๆฉันก็ต้องซ้อม พวกเธอเสียงดีๆความสามารถดีๆพวกเธอคือบ่ซ้อม ฉันถามเนี่ยเอา ถ้ามุมมองว่าผลักดันให้แต่คู่จิ้นหรือว่านักร้องคนใหม่มาร้องแต่เพลงใหม่ๆ ฉันถามเนี่ยว่าพวกเธอเฮ็ดอิหยังอยู่แว่นว่างๆพวกเธอกินแต่เหล้าเมาแต่ยาพวกเธอบ่คิดสิว่าหัวหน้าคะหนูอยากเฮ็ดโชว์นี่ค่ะหนูอยากเฮ็ดอันนี้อันนี้นี่นี่คือบ่เสนอมาสิมาถาเท่าเสนอมันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราทำหลายอย่างPYB Finland นี่บ่ได้เฮ็ดแค่วงเด้ ผมขายของ ผมมีลูกน้องอยู่ออฟฟิศผมแพ็คของเคลียร์บัญชี ผมเฮ็ด YouTube ผมเฮ็ดธุรกิจออนไลน์เฮ็ดเพจเฮ็ดอิหยังแบบหลายแฮงเป็นส่วนหลายส่วนวงน่ะผมเฮ็ดหน่อยเดะอันนี้ผมแค่มาเขามาซอยเบิ่งซื่อหนึ่งขนาดเพลงใหม่ๆ คุณยังไม่เสนอหัวหน้า คุณร้องแต่เพลงเก่าๆนะครับร้องแต่เพลงเก่าๆนะครับ แล้วเพลงใหม่ที่คุณส่งก็ยังร้องไม่จบ ขนาดแค่เพลงเดียว แต่ว่าผมเนี่ย ตามจริงผมเป็นหัวหน้าวงหรือว่าเป็นผัวหัวหน้าวงนี่ไม่ต้องร้องเพลงหลายเพลงก็ได้ แต่ผมเนี่ย ทุรันทุรนทุลังนี่คือ เพลงบ่เคยร้องกูก็ซ้อมแม่งว่าเขาสิว่ากูเป็นหัวหน้าวงบ่ร้องไลฟ์สดอ่ะมีเวลาซ้อมเสียสามสี่วันเนี่ย ผมแกะสามเพลง ลูกเทวดา อ่า เอินไอเด้อยามเธอมีแห้งคู่ข้อง ผมแกะสามเพลงร้องบ่ได้กระเบือนร้องจนจบบ่มีลืมเนื้อเพลงซ้ำมื้อนั้นนะครับ แต่ว่าคนอื่นนี่โอ้ยร้องบ่จบร้องบ่หยังแต่ว่ามันบอกบอกว่าคุณไม่ได้ใส่ใจในการที่จะผลักดันตัวเอง รอแต่เราผลักดันมันเป็นไปไม่ได้ทำไมเพลงคุณไม่ส่งทำไมโชว์คุณไม่เสนอทำไมทีมแม่ปอมีโชว์ เพราะว่าเพิ่นรับคำสั่งจากแพรพราวว่า เออ เออ อันมันบ่มีโชว์อย่างนั้นเนาะเขาต้องหาแนวมาเฮ็ดเนาะผู้ใดมีก็เสนอมาเด้อเพิ่นก็เสนอมาบอร์ดสั่งปุ๊บเพิ่นก็เสนอมาเออเฮ็ดอันนี้บ่แม่แพรวพราวคนจะได้ชอบมันจังซี่เฮ็ดให้คนเบิ่งปานนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือนั่นแหละ บ่กระตือรือร้น บ่ก้มเบิ่งเจ้าของว่า ฉันทำอะไรอยู่วันนี้ กูเฮ็ดอิหยังอยู่มื้อนี้ เป็นหยังเพิ่นคือได้เป็นหยังเพิ่นคือดี เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด เจ้าของ คือบ่เฮ็ดคือบ่ดันผลักเจ้าของขึ้น สิมาถ่าได้เพิ่นผลักผลักผลักเพิ่นผลักมานั่นจนเวลาเพิ่นหักแล้วเพิ่นผลักบ่ไหวแล้วเข้าใจบ่ ถ้าจะใช้คำว่าไม่ไม่เคยผลักดันมันเป็นไปไม่ได้ในในวงทุกคนเราให้ทำ YouTube ทุกคนแล้วก็ผลักทุกคนขึ้นเวทีแทบทุกคนร้องเพลงก็แทบทุกคน ตลกหางเครื่องให้ร้องเพลงทุกคน แต่ว่าเพลงคุณประสงค์เพลงใหม่จะให้เราบอกคุณเหรอจะให้เรามานั่งจำชี้หรือว่าจำจี้จำเฉยว่าคุณร้องเพลงใหม่นะร้องเพลงใหม่นะเป็นไปไม่ได้ นะครับ ในฐานะผมก็คือนั่นแหละ อยากร้องเพลงใหม่อยากมีโชว์ใหม่ก็นำเสนอ มานั่งอหย่างให้เพื่อนนั่น ไปปลุกเอาตีอีหลามาร้องเพลงใหม่เด้อลูกจังซี่บ่บักหลาจังซี่บ่มันก็บ่แม่น อืม ส่วนตัวผมไม่เคยมีปัญหากับใครในวงไม่เคยมีปัญหากับลูกน้องไม่เคยผิดกันกับลูกน้อง มีแต่เพิ่นนั่นแหละมาว่า แพ้วเผาเสือผัวแพ้วเผาฟังความผัว สาธุ ฟังความผัวคือสิดีเนาะแห่งสิดีกว่านี้ครับเพิ่นฟังความข่อย ข่อยบอกแล้วว่ายอมรับจริงที่เอาคู่จิ้นขึ้นมาร้อง เอาน้องขึ้นมาร้องฉันไม่มีสิทธิ์เอาลูกหลานฉันขึ้นมาร้องที แล้ววงมันปิดไปแล้วนะ ทีมงานมาอยู่แล้วก็ให้อยู่ ฉันไม่มีสิทธิ์เอาลูกน้องไอ้ฉันไม่มีสิทธิ์เอาน้องฉันมาขึ้นที เออน้องฉันนั่นน่ะหลานแพ้วแพ้วนั่นน่ะ นี่ไปคิดไล่แต่เพิ่นยังไง นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าบอกอย่างนี้บ่ได้เป็นหยังกับเขาเด้อย่าบอกให้เขาคิดได้นะครับ ก็ประมาณนั้นพี่น้อง ก่อนจะทำอะไรมองดูตัวเองว่าตัวเองดีพอตัวเองทำพอหรือยังก่อนที่จะไปตำหนิเพิ่น เพราะเพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่าง นะครับเพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างสงสารที่สุดคือแพรวพราว สงสารที่สุดคือแพรวพราวส่วนตัวผมไม่ซีเรียสอะไร ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสอะไรผมเพิ่งมาร้องเพลงเพลงเพิ่ง สองสามปีนี้ ผมทำ YouTube มาก่อนหน้านี้แต่ว่าแพรวพราวเขาร้องมา สิบกว่าปีเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แพรวพราวไม่เคยเจอเหตุการณ์ก่อม็อบประท้วง พูดจาหยาบคายกับหัวหน้าแบบนี้ นะครับ กล้าพูดเลยว่าพูดจาหยาบคายกับหัวหน้า พูดจาหยาบคายกับหัวหน้าถ้าไม่จริง ลองพูดซิว่าไม่จริงนะครับแต่เราไม่เอาเรื่องเราไม่เอาราว นะครับ ขอบคุณครับผม แสงทองฟินแลนด์ดำเนินการปกติสู้ต่อไปสิบเจ็ดเจอกันไลฟ์สดยิ่งใหญ่อลังการ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ครับผมสวัสดีครับ